เราคุยกันครั้งแรกน่าจะโหย้อนไปวันนั้นอะวันที่
94
Modern Dog วางแผงอะวันที่คุณมากับ Modern Dog มาให้สัมภาษณ์ที่
อืม ใช่
Hot Wave
ที่ A Time ใช่
ใช่ที่ A-Time
เออผมจำรูปภาพได้
<laughs> นะรูปนั้นเลยเรานั่งคุยกันกับพื้นนะฮะ วันนั้นกับวันนี้
อืม
มันต่างกันเยอะไหมกับการที่มาเจอผมอีกครั้งหนึ่งวันนี้
เอิ่ม ผมจะมีเพื่อนสนิทสมัยเด็กอ่ะ
ครับ
มีกันอยู่สองสามคนอ่ะ
ครับ
เราก็เพิ่งคุยกันว่าทุกคนอ่ะมันไม่เปลี่ยนอ่ะ
อืมอืม
คือพวกเรารู้จักกันมากันตั้งแต่ ผมน้อยคณินมือกลองทรู
อืมอืม
จุกอาทิตย์พุ่มกับอ่ะ
อ่าครับ
คือรู้จักกันมาตั้งแต่5 ขวบอ่ะ
อืม
เราก็คุยกันว่าจริงๆ <laughs> ลึกๆข้างในเนี่ย
เออ
คนมันไม่เปลี่ยน
จริงจริง
แต่ประสบการณ์มันอาจจะมากขึ้นมันอาจจะ
ใช่
เป็นผู้ใหญ่มากขึ้น but deep down ผมเชื่อว่าคน
อืม อืม คือด้วยถ้าสมมติถามคำถามเดิมก็คงตอบเหมือนเดิมแหละแต่อาจจะอธิบายเก่งขึ้นหรือมีตัวอย่างที่ดีขึ้น
แล้วว่าถ้าเกิดมี พูดยังไง ประสบการณ์มากขึ้นมันอาจจะไม่ร้อนเท่าสมัยเด็กอะไรทำนองนั้นน่ะ
อืม อืมอืม
ใช่ไหมฮะอาจจะเอ๊ะตรงนี้อย่าไปทำเลยตรงนี้อย่าไปพูดเลย
ใช่ใช่ อืม
แต่ผมว่าลึกๆแล้วคนมันค่อนข้าง
อืม
แล้วคนส่วนใหญ่ที่ผมรู้จัก คนที่เพียงคือคนที่ไปเจออะไรมาที่ผมเห็นมานะคนที่เขาชีวิตเขาไปเจออะไรที่มัน
อืม ครับ ครับ
หนักจริงๆแล้วเขา
อืม
ผมก็พอรู้จัก
อืมอืม
แล้วเขาจะเปลี่ยนแต่ส่วนใหญ่ที่ คือผมมีเพื่อนสนิทคนหนึ่งไม่เจอกันโอ้ my god ไม่เจอกัน35 ปี
โห
ไปเจอกันแล้วผมได้สมัยไอ้เด็กไอ้นี่มันอ้วน มันเป็นไอ้เด็กอ้วนชอบบ่นอะ สมัยเราเด็กๆอะ แล้วผมก็ไม่เจอเขา35 ปีไปเจอเขาที่นิวยอร์ก
อืม
ไม่ได้เจอกันมา35 ปีมันเดินเข้ามาในร้านอาหาร
อืม
แม่งใช้เวลากูต้องชั่วโมงนึงก่อนจะหาที่จอดรถได้ที่นิวยอร์กแม่งเหมือนเดิมเลยเดินมาก็บ่นมาเลยอ่ะเออ
อืม <laughs> เออเออเออก็จริงนะจะว่าไปแล้วเออ
เออ
<laughs> แต่ว่ากับสุกี้เนี่ยสำหรับผมนะเราเจอกันครั้งแรกเนี่ยภาพของสุกี้คือโปรดิวเซอร์
ครับ
แต่ว่าจากวันนั้นถึงวันนี้เนี่ยผม list ดูนะว่าคุณทำอะไรมาบ้างนะคุณ จากโปรดิวเซอร์วันนั้นเป็นผู้บริหารค่ายเพลงนะ คุณเป็นแบบ biker นะขี่มอเตอร์ไซค์ทำรายการ
ครับ
ทำหนังสารคดีเกี่ยวกับการขี่มอเตอร์ไซค์ของคุณคุณกลายเป็นผู้บริหารโรงแรม คุณเป็นศิลปิน EDM มาแล้วด้วย <laughs> คุณเป็นผู้บริหารรายการแบบชกมวยอย่างเงี้ยจัดชกมวยใช่ไหม เป็นโปรโมเตอร์ทำเทศกาลดนตรีด้วย วันนี้ถ้าจะให้ผมแนะนำนี่คือสุกี้ครับ จะให้ผมแนะนำคุณว่าคุณเป็นอะไรอยู่อะตอนนี้
ผมเป็นคนชอบสร้าง แม่งผมมาคิดถึงผมก็ยังแบบโหแม่งทุเรศว่ะ สมัยนั้นเขาไม่เรียกศิลปินว่าศิลปินนะเต้เขาเรียกว่าอะไร
เฮ้ยผมจำไม่ได้อะ
พรีเซนเตอร์